สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere กลับมาอีกครั้งสำหรับซีรีส์เปิดประวัติเผ่าพันธุ์ต่างๆในโลก Warhammer และวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งใน faction หลักในเกม Warhammer สาม แถมยังเป็น ดี แอล ซี ตัวแรกของเกมภาค สาม อีกด้วย เหล่าคนยักษ์ที่หิวโหยและแทบจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้า Ogre Kingdom นั่นเอง Ogre Kingdom นั้นเป็นอาณาจักรของเหล่า ogre ทั้งหลายชนเผ่า เจ้าพวกนี้สามารถพบเจอได้แถวแถบ Mountain of Mourn และมักจะเห็นเจ้าพวกนี้คอยตระเวนปล้นหมู่บ้านและกินสิ่งมีชีวิตบริเวณนั้น ตั้งแต่ปศุสัตว์ไปยังมนุษย์เลย พวก ogre ส่วนมากมักจะเป็นโจรหรือไม่ก็เป็นทหารรับจ้าง แถมเผ่าของพวก ogre ก็มีหลากหลายมากมาย แถมพวกนี้ยังชอบการต่อสู้ไม่ว่าจะสู้กันเองหรือต่อสู้กับเผ่าพันธุ์อื่น ไม่ว่าจะอ่อนแอหรือแข็งแกร่ง โดยในหัวของพวก ogre คิดแต่ว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั้นจะเป็นคู่ต่อสู้และอาหาร โดยเมื่อบดขยี้พวกนี้เสร็จก็มักจะจับกิน เชื่อกันว่าต้นกำเนิดของพวก ogre นั้นเป็นปริศนาอย่างมากต่ออารยธรรมอื่นๆ โดยมีนักวิชาการหลายๆคนตั้งคำถามกับต้นกำเนิดของเจ้าพวกนี้ แต่ถ้าคุณถามพวก ogre ว่าคิดยังไงกับต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์ตัวเอง บอกได้เลยว่าพวกนี้ไม่แคร์แม้แต่นิด เพราะพวกนี้อ่านหนังสือไม่ออกแถมเขียนก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกนี้จะไม่มีการบันทึกเรื่องราวในอดีต แต่ส่วนมากเรื่องที่พวกนี้พูดกันมักจะเป็นตำนานที่เล่ากันปากต่อปาก ทำให้มีการปรุงแต่งเรื่องจนเยอะมากเกินไป ทำให้ไม่สามารถรู้ได้ว่านี่มันเรื่องจริงหรือมันพูดไปเรื่อยกันแน่ พวกเอลฟ์ส่วนมากก็ไม่ค่อยชอบพวก ogre ด้วยครับ เพราะมองว่าพวกนี้ป่าเถื่อนแถมยังมีสติปัญญาที่ต่ำ มาถึงจุดกำเนิดของพวก ogre กันบ้าง ในยุคแรกนั้น พวก ogre อยู่กันอย่างสงบสุขในทางตะวันออกของอาณาจักรคาเท โดยเป็นเผ่าที่คอยหาอาหารจากการทำปศุสัตว์และการล่า ว่ากันว่าพวกนี้ยังเรียนรู้เรื่องไฟและการตีเหล็กมาจากพวกคาเทอีกด้วย และถึงแม้ว่าจะมีพรมแดนติดกัน แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาต่อกัน แถมชาวคาเทยังมีการรับพวก ogre ที่ดูฉลาดหน่อยๆเข้ามาเป็นทหารของอาณาจักรอีกด้วย แต่เมื่อเผ่าพันธุ์เริ่มขยายมากขึ้น อาหารก็เริ่มน้อยลง ทำให้มีการบุกรุกเข้ามาในอาณาจักรเพื่อนบ้านบ้าง และก็เริ่มมีข่าวการหายไปของพวกชาวนาในอาณาจักรคาเท แถมพวก ogre ก็เริ่มจะชอบเนื้อของพวกคาเทด้วย นั่นเองทำให้จักรพรรดิมังกรของคาเทเริ่มจะเหลืออดกับพวกนี้เต็มทน แต่ก่อนที่จะได้ลงมือก็ได้มีดาวหางขนาดมหึมาตกลงมาตรงที่ทุ่งหญ้าโล่งกว้าง หรือก็คือดินแดนที่พวก ogre อาศัยอยู่ ความเสียหายนั้นรุนแรงมาก จนทำให้สองในสามของพวก ogre ได้ตายลง แถมยังเผาพื้นที่บริเวณนั้นหายไปหลายกิโล เมื่อที่อยู่ของพวก ogre กลายเป็นเพียงทะเลทรายแห้งแล้ง ที่มีเหลือแต่หมอกควันพิษ แถมฝูงสัตว์แถวนั้นก็ตายเรียบ ทำให้พวก ogre ที่เหลือเกิดความอดอยาก และทำให้พวกนี้เริ่มฆ่าและกินกันเอง และนั่นก็ทำให้ท้องของ ogre นั้นหิวโหยอยู่ตลอดเวลา ส่วนจักรพรรดิมังกรก็หวานหมูสิครับ นอกจากไม่ต้องเสียเวลาลงมือกับพวก ogre แล้ว พวกมันส่วนใหญ่ก็ตายไปแล้วด้วย พวก ogre ที่รอดส่วนใหญ่ก็เร่ร่อนหาอาหารไปทั่วเพื่อหาอะไรกิน ส่วนพวก ogre ที่อ่อนแอก็จะถูกจับกินเป็นอาหาร แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถทดแทนความหิวชั่วนิรันดร์ได้ แถมทางตะวันออกที่นำไปสู่อาณาจักรคาเทก็ถูกหมอกพิษมาบดบัง ทำให้พวกนี้ต้องเดินทางไปในดินแดนทางตะวันตก มีเรื่องเล่าขานกันว่า ogre ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ากรอสวันฟิงเกอร์ได้นำเผ่าของตนเองฝ่าทะเลทรายไปยังจุดที่ดาวหางตก เพื่อจะมอบเครื่องเซ่นให้เทพที่อยู่ใจกลางนั้น แต่เมื่อเข้าไปใกล้ ลมทะเลทรายก็พัดเอาทุกสิ่งโดยรอบเข้าไปในใจกลางของปล่องขนาดยักษ์ แต่เมื่อกรอสมาถึงปล่องเหวนี้ทำให้เขาต้องตกตะลึง เพราะเบื้องหน้านั้นคือหลุมขนาดยักษ์ที่เหมือนกับท้องทะเล แต่ต่างกันที่ว่าน้ำถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่าที่ดำดิ่งสู่ห้วงความมืด และตรงขอบปล่องก็ประกอบไปด้วยฟันแหลมคมและกล้ามเนื้อทอดยาวลงไปสู่ความว่างเปล่า หลุมยักษ์นี้แม้ว่าจะเขมือบพวก ogre ไปจนเกือบเกลี้ยงแล้ว มันก็ยังคงโหยหิวตลอดเวลา กรอสและคนที่เหลือกลับมาเล่าให้พวก ogre ฟังถึงการมีตัวตนของหลุมยักษ์เกรทมอร์ แถมคนของกรอสหลายคนก็ได้ตายลง เพราะเส้นทางที่ไปเกรทมอร์นั้นอันตราย เต็มไปด้วยแมลงยักษ์ที่มีขาเหมือนใบมีดอยู่ตามเส้นทาง และเรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของพวก ogre ทั้งหมด โดยทำให้พวก ogre อยากจะกลับไปหาเกรทมอร์อยู่เสมอ นั่นทำให้ ogre เริ่มนับถือเกรทมอร์และทำให้ ogre กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เริ่มหิวโหย โดยพยายามจะหนีจากความหลอนของการโหยหิวนี้ไปชั่วนิรันดร์ ถึงจุดหนึ่ง ชนเผ่าส่วนมากที่ไม่โดนเกรทมอร์บึ้ม ก็ได้โยกย้ายถิ่นฐานไปทางตะวันตก ไปยัง Ancient Giant Land โดยการเดินทางก็ยากลำบาก เพราะต้องฝ่าความหนาวและพายุมากมาย อย่างไรก็ตาม สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือ สัตว์ร้ายในดินแดนนั้น อย่างพวกสโตนฮอร์นและไรโนเซน การมีอยู่ของพวกนี้ทำให้ความจริงที่ว่า ogre ที่เป็นแชมป์นักล่าที่ดุร้ายที่สุด ได้ถูกพวกสโตนฮอร์นโค่นลง แถมพวกสโตนฮอร์นจะคอยโจมตีพวกสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาในอาณาเขตของพวกมันอีกด้วย นอกจากจะต้องระวังตัวจากเจ้าถิ่นแล้ว ยังมีแมวยักษ์เซเบอร์ทัสที่คอยซุ่มโจมตีพวก ogre ที่มองไม่เห็นทางตอนพายุหิมะเข้าอีกด้วย เรียกได้ว่ารู้ตัวอีกทีเพื่อนที่เดินตามหลังก็เหลือแต่รอยเลือดบนหิมะไปแล้ว และหลังจากพวกนี้ผ่านเทือกเขามาเรื่อยๆ ก็ได้พบกับเนินเขาที่เต็มไปด้วยฝูงสัตว์ และได้พบกับพวกสกายไททัน เผ่าพันธุ์ยักษ์โบราณที่สูงกว่าและฉลาดกว่าพวกยักษ์ในปัจจุบันมาก โดยพวกสกายไททันได้สร้างป้อมปราการบนเทือกเขา แถมโดยปกติแล้วพวกนี้ก็เป็นพวกสันโดษไม่ยุ่งเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์อื่น และยังซ่อนตัวอยู่ตามธรรมชาติ พวก ogre ที่ได้เดินทางมา เริ่มที่จะเรียนรู้การล่าแบบเป็นเรื่องเป็นราว และเริ่มทำงานร่วมกัน เพราะสัตว์ในดินแดนนี้นั้นดุร้าย แถมถ้าใช้แต่กำลังแล้วล่ะก็ สุดท้ายไม่โดนขวิดตายก็โดนกระทืบตายแน่ๆ และอีกไม่นานเรื่องการมาถึงของพวก ogre ก็เข้าไปถึงหูของพวกสกายไททัน และแล้วสงครามที่เรียกว่า War of the Sky ก็มาถึง สงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ ogre กับสกายไททัน โดยสกายไททันนั้นใช้หิมะถล่มสังหารพวก ogre ไปเป็นจำนวนมาก และด้วยร่างกายที่ใหญ่โตก็หยิบพวก ogre ปากระเด็นไปชนกำแพงตาย และเหยียบลงไปด้วยเท้าขนาดยักษ์ ถึงแม้ว่าพวก ogre จะถูกฆ่าไปเป็นจำนวนมาก แต่อย่างนั้นแล้วจำนวนของพวกนี้ก็เยอะกว่าพวกสกายไททันอยู่ดี แถมพวกนี้ยังโจมตีกันเป็นกลุ่ม ต่างจากพวกสกายไททันที่อยู่สันโดษไม่รวมกลุ่ม ทำให้ทุกครั้งที่พวก ogre ชนะ พวกนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และในขณะที่พวก ogre บุกเข้าไปบนเทือกเขาเรื่อยๆ พวกนี้ก็ได้พบว่าพวกสกายไททันที่อยู่ด้านบน นอกจากจะสูงกว่าแล้ว ยังแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกด้วย โดยเชื่อกันว่าพวกที่มีอายุยาวนานจะมีในแถบที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แถมพวก ogre บางตัวยังเชื่อว่าบนเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดนั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่ภูเขา แต่คือสกายไททันขนาดมหึมาที่เปรียบเสมือนก้อนหินที่มีชีวิต แต่ในท้ายที่สุด เรื่องนี้จะจบลงยังไงก็ไม่มีใครรู้แน่ชัด เพราะอย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นว่า พวกนี้ไม่ได้มีการจดบันทึก และเรื่องเล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เล่ากันปากต่อปาก นักวิชาการใน Old World อธิบายว่า พวก ogre นั้นฉลาดเหมือนไม้สองแผ่น เพราะสติปัญญาของมันฉลาดพอที่จะตอกไม้สองแผ่นเข้าด้วยกัน และทุบตัวคนที่คอยสังเกตมัน ส่วนสมองของ ogre นั้นมีขนาดเล็กมากถ้าเทียบกับกะโหลกขนาดใหญ่ของพวกมัน มีการเล่ากันว่าสมองพวกนี้กลวงจนถ้าเอาหูไปแนบแล้วจะได้ยินเสียงก้องกังวาน แต่ก็ไม่มีข้อพิสูจน์แน่ชัด เพราะไม่มีใครกล้าเอาหูของตัวเองไปแนบกับหัวของพวกป่าเถื่อนพวกนี้หรอก ส่วนตำแหน่งความแข็งแกร่งของพวก ogre นั้นเรียงกันได้อย่างเรียบง่าย โดยนับกันที่ความแข็งแกร่งและความอุบาทว์ โดยในปัจจุบันหรือในเกม Warhammer สาม จะมีผู้นำอยู่สองคนนั่นก็คือกรีซัสโกทูธและ สแก๊กเดอะสลอเทอร์ มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือ ด้านกองกำลังของพวก ogre กล่าวกันว่า ogre หนึ่งตัวสู้คนได้สิบคน ogre หนึ่งโหลถล่มได้ทั้งหมู่บ้าน แต่กองทัพ ogre นั้นมันคืออีกขั้นหนึ่งเลย ว่ากันว่าพวกนี้โจมตีแต่ละทีเหมือนกับหิมะถล่ม แถมพวกนี้ยังพกสัตว์ร้ายมาต่อสู้อีกด้วย เหตุผลที่พวก ogre ชอบทำสงครามมันก็คือ เมื่อพวกนี้บดขยี้ศัตรูเสร็จก็ยังยึดทุกอย่างมาไม่ว่าจะเป็นสมบัติหรืออาหาร แถมด้วยความแข็งแกร่งของกองทัพ ogre ทำให้แทบจะเรียกได้ว่าพวกนี้บวกได้หมดไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่พวกมนุษย์ไปจนถึงพวกเคออส และหนึ่งในอาวุธติดตัวของกองทัพ ogre เลยก็คือ ความน่ากลัวครับ ลองคิดภาพว่ามีกองทัพคนยักษ์สูงสิบฟุต พร้อมกับสัตว์ร้ายขนดกอีกหลายตัวมาประชิดกำแพงเมืองของคุณ แค่นี้ก็บั่นทอนกำลังใจแล้ว แถมยังรู้ว่าพวกนี้มันยังกินเนื้อคนอีก แค่คิดก็สยองแล้ว ก่อนจะจากกันไป ผมก็ขอแถมเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับพวก ogre ให้ฟังกันนะครับ ถึงพวก ogre จะไม่ฉลาด แต่พวกนี้ก็มีพวกที่ใช้เวทมนต์อยู่ด้วยนะครับ โดยเรียกกันว่า Law of Great Maw แต่นี่ก็ต่างจากเวทมนต์ของพวกมนุษย์หรือเอลฟ์ เพราะแทนที่จะใช้สมองและพลังเวทในการร่ายแล้ว พวกนี้จะใช้วิธีกินศพของเหยื่อเพื่อใช้เวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับพลังของ Great Maw โดยกินไปตั้งแต่หัวใจไปจนถึงของเสียของศพนั้นๆ แหม แค่คิดก็แทบขนลุกแล้ว ยังมี ogre อีกประเภทที่เรียกว่ากอเกอร์อีกด้วย แต่พวกนี้รูปร่างมักจะเหมือนกับสัตว์ประหลาดและไม่ตั้งเผ่าอยู่กัน บางครั้งเราสามารถพบพวกนี้อยู่ในกองทัพของ ogre ได้เหมือนกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดซับให้ผมได้ ส่วนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ